และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่งนาทีกับกปถครับ
หากจำเป็นต้องขับรถผ่านเส้นทางที่มีน้ำท่วมขัง หรือว่าต้องลุยน้ำลึก ผู้ขับขี่ควรจะปิดแอร์รถยนต์ เพราะว่าการเปิดแอร์รถยนต์ขณะที่ขับรถลุยน้ำนั้นอาจจะทำให้เครื่องยนต์ดับ เพราะอาจส่งผลให้ใบพัดที่จมน้ำนั้นพัดเอาสิ่งของที่ลอยมากับน้ำเข้ามาในห้องเครื่อง ทำให้ใบพัดนั้นเสียหายหรือว่าหักได้ ทั้งนี้การขับรถขณะที่รถจมน้ำนั้น ผู้ขับขี่ควรจะใช้เกียร์ต่ำ หากเป็นรถเกียร์ธรรมดาต้องขับไม่เกินเกียร์สอง แต่หากเป็นรถเกียร์ออโต้ก็ควรจะใช้เกียร์ L และควรขับช้าๆด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ ไม่ควรจะเร่งเครื่องให้รอบสูง เพราะหากเร่งเครื่องมากขึ้น ก็จะทำให้รถนั้นมีความร้อนสูงขึ้น และใบพัดระบายความร้อนจะทำงานหนักขึ้นด้วย โดยอาจจะพัดเอาขยะที่ลอยมากับน้ำกระทบให้ใบพัดหัก หรือส่งผลให้น้ำกระจายเข้าห้องเครื่อง ทำให้ได้รับความเสียหายได้นะคะ ขับช้า เปิดไฟหน้า คาดเข็มขัดนิรภัย ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ